ยุติธรรมไม่มีอยู่จริง หลุมหายใจไม่ออก
เพราะผมว่าทั้งหมดศรัทธากับ offering อันนี้แล้ว
กดเข้าไปที่โทนี่ให้เราเล่นออก
หมดแล้ว เรียกเกิดสี่คนเลยตอนนี้
คือเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากเลยมันอย่างมากเลยนะเว้ยแต่มันก็ไม่ได้ว่ะมันก็ไม่ออกว่ะ
ตัวอะไรตี
รี
รีเจียนโหผมต้องลากได้ฝั่งบ้านใหญ่เลยปะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องซิ่ง
เออใช่
อุ้ยมันมาเลย
หามึงเหรอ
เออ
ไม่เห็นแล้วมึงก็ส่งมาให้กูซะอีก
โดนแล้วเนี่ย
ด่าอะไรวะพี่หลุมเหรอใช่ปะ เอ้า
ใช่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  ลอยออนไลน์
เดี๋ยวผมใส่อีกรอบแล้วกันนะดอนไอ้ offering เนี่ย ผมว่ามันต้อง
ไหน
เอาให้มันได้เลยใช่ไหมยังไงก็ต้องได้
ออกสักรอบ เออ เออมันต้อง <laughs> มันต้องได้ทำไมตอนนั้นมันได้วะตอนแรกยังได้เลยไอ้ที่ killer มันไอ้ที่เพื่อนหลุดอะ
เอาโทเทมก่อนเอาโทเทมก่อน
เดินอ้อมทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยไอสัตว์
เอาด่าเขาทำไมเขาไม่ทำอะไรเขาเดินอ้อมก็ปล่อยเขาดี
ไม่หมายถึงกูอ่ะ
อ๋อ
แต่ขอเกมนี้
พี่เอกพี่ปั่นโซนบ้านใหญ่เลยก็ได้ผมปั่นกับเพื่อนอยู่บ้านเล็ก50ละ
โอ้ยยัดมาเลย
เข้ามาแล้วแหละเพื่อน
อย่าหลงเชื่อกับคำว่าอย่างมากกับเกมนี้เออยังเหมือนเปอร์เซ็นต์ตีติดวีไปที่เติร์ดอะ
เอาต่อเลยวะไอ้ตี
ใช่ กูแตกละเจอ
นะเพื่อนอย่าเพิ่ง
ผมติดเลยนะเครื่องนี้มันฝั่งนี้มันมีอีกเครื่องหนึ่ง
จ้างเลยรีบจ้างจ้าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เจอเจอแล้วขวาบนไอ้ขวากลางอันนึงโทเทม
น่าจะเล่นรอบนู้นว่ะ
เดี๋ยวไป
บนเนินนะตี
Yes เห็นพี่เอกมั้ยน่ะ ไม่เห็นไปหาเคียว
มาพี่เอกผมล่ากไปเครื่องเสร็จล่าสุด
จัดไป
เออจัดไปน้อง
ไอ้ตี ไอ้เหี้ยกูมีดิ้นฮุกไอ้สัตว์
ๆพี่หลุด
กูโหดอ่ะ เข้าใจปะ
ไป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 
กูโหดอ่ะโอ้โห เฮ้ยโอ้โหฮิวกูไม่เสร็จ ฮิวเร็ว โอเค มันไปหาเพื่อนพี่เอกปั่นได้หนึ่งนึงชิว
ไอ้เหี้ยตีไอ้สัตว์ดิ้นฮุกกูถ้าไม่ได้ใช้กูจะด่ามึง
ๆเอ้ามันไล่กูเฉยเลยพี่เอก
เออพี่เห็นจริงๆพี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะนี่
ไว้ละเจอกัน
เอ้า
ถูกอะ
กูเดินติด
พี่ใส่เพราะอื่นไปแทนเลยนี่ถูกอะ แล้วพี่ก็เอาไอ้นี่ไปแทนด้วย offering เพิ่มโชคอะพี่
เล่า จะผ่านเราดูตรงไหน
แล้วพี่ก็ดิ้นเอา เชื่อผมดิ
ตีโดนยัดไม้
เฮ้ยเดี๋ยวได้ผมใส่เพิ่ม
นี่ไ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โชค
ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โดนปิงตี <laughs> บอกแล้วไอ้สัส ทางหลังหมดยัง
หมดแล้ว กูวิ่งติดแต่แก กูลืมมองทาง
เอา
ช่วยเลย มันจะดีเหรอวะ
ตีกูโหดป่ะพูดดิ ไอ้ตีมาไม่มีตีกูแตก ไอ้เหี้ยไม้ตรงนี้ไม่มีเลยสักแผ่น
หายากได้ปะ เอ้า
ไม่มีมีสปินเอาสปินมา ตะเกียงว่ะ
เฮ้ย
สวย
ไม่ได้ไม่ทันผมนึกว่ามันจะหันหน้าทางอื่นเว้ย
โอ้โห
ไม่ผมมารอแต่แรกแล้วไอ้ที่อยู่หันหน้าอย่างงี้
มันทำประตูตรงนี้ไปทำไมวะ งง
เฮียบิดินฮุกไปแล้วเจอกัน
เอ้า ใช่เหรอ
ใช่สิ
ไม่เป็นไรผมจะเอาแต้ม
โคตรหิวเลย
เฮ้ยยัดไม้เกิน
ได้โค้ดอะไรโค้ดอะไรวิกกี้ ก็ตุ๊กตาหัวฟักทองอะแท็ปเปอร์อะ ได้เอามาแปะเลยใครเติมไวก็ได้ไป บ้านจะแตกกันหรือเปล่า ไม่ต้องใช้
ไอ้เหี้ยล้ม
What the fuck?
อ๋อได้ทุกคนเหรอ
เฮ้ย
ไปไล่เบนซ์เหรอไอ้ที่เบนซ์ตายแล้วนะ
เอ้าไอ้เหี้ย ใช่กูตายแล้ว
มึงอยู่ไหน
วนไม้อยู่ โอ้โหอย่างปิงเลย
โอ้ เคียวมาไอ้เบนซ์ขึ้นหน่อยเคียว
แป๊บนึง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 จะเสร็จละ
<laughs> เจ๊สอง
พี่ยืมมาอย่าให้
ตรงนี้ไม่มีไม้ไม่ยื้อพี่โดนแขวนได้อีกทีนึงอ่ะพี่มา
กำลังไป
มันไม่อุ้มมึงหรอกโถ
ตายขอบแมปให้อ่ะ ไม่เดี๋ยวเคียวมาหามึงไงยังไงก็ต้องเอามึงขึ้นก่อนเห็นป่ะเป็นไงมึงอย่าหมิ่นไอ้สัตว์มึงอย่าหมิ่นกูไอ้เหี้ยมาช่วยพูดดีๆหน่อยไม่อุ้มไม่อุ้มคุยแล้วอุ้มมาอุ้มไหมพูดตอบไอ้สัตว์อุ้มมา
มีอะไรวะ ไม่ใช่ มันตามหลักมันต้องไม่อุ้มไง
ไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่ช่วยมึงตายไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เนียนเลยว่ะเนียนไม่เก่งเลยพี่ผมแตกไอ้ไม้
โอ้ ไม้ฝั่งนี้ไม่มีเลย ไม่มีฝั่งซ้ายบ้านใหญ่อ่ะ
เอางงงไอ้ควายงง
เฮ้ยกลับมาหากูอ้าวกูตายแทนไอ้เบนซ์อีกแล้วกลับมาเฝ้ากูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยเดี๋ยวเพื่อนวิ่งไปช่วยเพื่อนวิ่งไปช่วยไปเพื่อน
ข้างหลังไม่มีปะเนี่ย
ไป ไปเลยปั่นไปให้เดี๋ยวนะ
ข้างหลังหรือเปล่า
มีทางหลังอยู่มี
ผมบอกให้ก่อนผมยังไม่โดนแขวน
เอาเฮียมันเจอเพื่อน
เฮ้ยมันเจอเพื่อน
กลับมาพี่ ชิ่งหัวไม่ชิ่งไม่ชิ่งไม่กลับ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 
เอ้ยมันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อนมันไล่เพื่อนยาวมันไล่เพื่อนยาว ใช่วะมันกลับไปมันไปไล่ใครวะ
ไล่เพื่อนอยู่ปะ
เอ้า
กูแล้วอย่างเงี้ยกูแล้วกูตายแล้วด้วย
ไอ้ฮิวไอ้ฮิวพี่
เอาชื่อตรงนี้ใช่ไหมไปแล้ว
มึงไปเล่นบ้านฟ้าเลยฝั่งบ้านฟ้ายังไม่ได้ไปยังไม่มีใครไปเล่นบ้านฟ้าเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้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 
กูไปไม่ได้กูโดนทีนึง
เอ้ยฮิวก่อนก็ได้
กูกำลังไปบ้านฟ้าไม่รู้ถึงไหม
เดี๋ยวพี่อยู่เองนะเคียววิ่งไปล้มแทนมันหน่อย
โอ้โห ตรงกลางนี่มันคือเฮียอะไรวะ
ต้องเทรดมันเมื่อกี้ถ้าไม่วิ่งมาให้มันตีนะแล้วถ้าไม่อุ้มไรเบนซ์โดนแขวนตายเรา ได้แต่ยื้อเมื่อกี้ยื้อให้เขาตีเราให้ล้มแล้วเขาอุ้มเราทำอะไรไม่ได้
อยู่เซิร์ฟวีใครเนี่ย
มันไล่เขียวปะ
จีบเลยจีบเลยเล่นเลยเล่นเลย
เงียบมา
เดี๋ยวผมเข้าบ้านฟ้า
เครื่องจะเสร็จแล้ว
เนี่ยวี9
ทิ้งทิ้งทิ้งไปหาแล้ว
ประตูเลย
มันไม่พอใจอะไรกูวะ กูไม่เข้าใจวะ
เฮ้ยเฮียประตูอยู่บน สองเครื่องเลย ไอ้สองประตูเลย ขวาบนซ้ายบน
โอ้โห
ไป
ไรนาว
อะไรกูตายแล้วเหรอให้กูไปเทรดรอบนี้ไอ้สัตว์
โอ้โหตรงกลางมัน ไม่มีเฮียเลยพี่เอกอะ
มึงให้เคียวเทรด
ตรงกลางไม่มีอะไรเลยโอ้โห
LT ไงเน้น LT เน้นหน้าต่างเยอะ
มีตรงนี้มีไม้แผ่นหนึ่ง
เอามันงง
ขวาบน99กำลังวิ่งเปิดซ้ายบนให้ เพื่อนได้เปิดซ้ายบนละ
ไอ้เขียว
จีบไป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 
มีไม้ป่ะน่ะ ทีละทีละ
เคียวถ้าจะล้มมาล้มฝั่งนี้นะ
รู้เรื่อง
ดีไหน
นี่ไงมึง เห็นกูยืนหน้ามาก็ยังจะยัด เด็กเปรต
ตีวิ่งไม่เปิดมันวิ่งมาแล้วตีวิ่งไม่เปิดขวาบนเลย
ขวาบนเหรอ
ขวาบนขวาบน ไม่น่าทันหรอกได้ป่ะสวย
เหี้ยจริงจังนึกว่าใคร
เฮ้ยโดนบล็อก
ห้องผม